ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมกันต่อครับกับ The Final Countdown นะคือ ต่อจากคราวที่แล้วที่เราได้ริโอเฟอร์ดินานด์ไปใช่ไหม คือตอนแรกอะว่าจะไม่เล่นแล้วครับ ว่าจะไม่เล่นแล้ว แต่ว่าแม่งอดใจไม่ไหวจริงๆครับ อึดอัดเสียเหลือเกินครับ คือผมขาดตัว <laughs> ขาดตัว ที เอส อีกแค่ใบหนึ่งได้รางวัลใหญ่สุดครับ ขาดไอคอนอีกแค่ใบเดียวครับ ก็จะได้การ์ดไอคอนมาเพิ่มอีกใบหนึ่ง แล้วก็ขาดอีกแค่เอ่อเติมอีกประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ก็จะได้เอ่อไอคอนแพ็คเอ่อกองหน้าบวกกองกลางมาครับ ซึ่งแม่งขาดแบบ แม่งขาดแบบคือแบบคือยังไงกูเสียตังค์แน่อะแต่ว่าครั้งนี้คือเติมเยอะที่สุดแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ผมเติมเยอะมากๆครับ ปกติไม่เยอะขนาดนี้นะ ปกติก็จะแบบ ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วแต่ แต่วันนี้คือถ้ามาถึงตรงนี้ก็ หมื่นห้าพัน ครับ <laughs> บอกตรงๆ คือโอเคแหละ มันมันได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าด้วยไง เราดันเราดวงดีด้วย เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีดวงกับกิจกรรมนี้แล้วเราก็ลงแม่งไปเลยแล้วกันนะ ส่วนกิจกรรมอื่นก็ <laughs> ไม่รู้อ่ะไอ้บางทีก็อยากเก็บตังค์ไว้เล่นกิจกรรมอื่นนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรแล้วกัน เพราะว่ามันขาดอีกแค่นิดเดียว ก็ลุยไป อีกประมาณ เออเดี๋ยวนะ ต้องเติมอีกเท่าไหร่นะ สองพัน เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ เออสองพันเจ็ดร้อยใช่ไหม อืม สองพันเจ็ดร้อย มีสองพันกับอีกห้าร้อย งั้นเติมถ้าสองพันกับอีกห้าร้อยขาดอีกร้อยห้าสิบได้เหรียญใช่ไหม สองพันเจ็ดงั้นผมเติมสามพันไปเลยแล้วกันครับ ถ้างั้นก็เนาะ เพราะมันได้โบนัสด้วยอ่ะ อืม งั้นเติมสามพันไปเลยแล้วกัน มา สัตว์เอ้ยชีวิตกู <laughs> โอเค โอเค ได้ลงโบนัสจะไม่ได้รับ โอเค ไป <laughs> มา ลุยกันไปครับผม โอเค เราได้เจ้านี่แล้วครับปาล์มเขาให้ โอเค ไอคอน forward บวก midfielder ครับ แล้วก็ อ๋อ มันจะวนมาใหม่ใช่ไหม แต่ก็ช่างแม่งแล้วครับ ไม่เพิ่มแล้วครับ พอแล้วครับ <laughs> พอแล้วจริงๆครับ <laughs> แค่นี้พอแล้วครับ แค่นี้พอแล้ว โอเค เราขาดไอคอนอีกหนึ่งตัว แล้วก็ ที เอส อีกหนึ่งตัว ต่อให้มันจะวนมาทบเก้าอีก ผมก็จะไม่เพิ่มแล้วนะ คือสุดแล้วครับ สุดแล้วครับ หมดตูดแล้วครับ ต้องบอกว่าจนจริงครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกัน ตัวสีน้ำเงินมา ตัวสีน้ำเงินมา เอ่อ เริ่มจากร้อยครั้งก่อนเลยครับ ยิงตรงกลางเหมือนเดิมครับ ไป มาไอคอนมาหน่อย ยังไม่เคยได้ไอคอนจากตรงนี้เลยนะ โอเค เราได้ ที เอส มาแล้วหนึ่งใบครับ เราขาดตัวไอคอนหนึ่งใบนะ ตอนนี้เราได้ ที เอส มาแล้วหนึ่งใบ เรารับก่อนเลยครับ กดรับก่อนเลยครับ มา โอเค สิบบวกห้าครับ โอเค ขวาล่างครับ อีกพันหนึ่งครับ ไป อึ๊บโอ้โหเหี้ยเอ้ยไอคอนเฮ้ยมึงไม่มานี่กูโกรธนะไอสัตว์ <laughs> เหลืออีกเออ เหลืออีก สองพันห้าร้อย เหลืออีกสองร้อยห้าสิบครั้ง ไปไอคอน เออโอเคคุณนึกว่ามึงจะไม่มาซะเลยซะเลย โอเคโอเคถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วรับไอคอนกันโอเคเท่ากับวันนี้เราได้เปิดไอคอนสองใบเลยนะอ่าตำแหน่งกองหน้ากองกลางหนึ่งแล้วก็คละตำแหน่งหนึ่งครับผมโอเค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 อ่ะอ่าเราเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใช่ไหมยิงไปเลยครับไปสายล่างไปขอการ์ดไอคอนหน่อย โอ้ไม่เคยเปิดได้นะการ์ดไอคอนเนี่ยไอ้ยี่นี่วนมาวนมาเก้าอีกแล้ววะเนี่ย เนี่ยแม่งวนมาเก้าอีกแล้วกวนตีนนะ <laughs> แต่ผมพอแล้วนะผมบอกเลยว่าผมพอแล้วครับยังไงก็คือพอแล้วครับโอเคอีกเหลืออีกห้าสิบห้าเหรียญห้าร้อยห้าสิบบาทขอ เอ่อขอตั๋วสีน้ำเงินอีกใบหนึ่งแล้วกันไป ขอตั๋วน้ำเงินอีกใบหนึ่งไป ไหนขออีกใบหนึ่งอะ อ้ายขออีกใบหนึ่งนะ อ้ายขออีกใบหนึ่ง เอออย่างนี้ดิวะ คุณสามารถอ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ไปอีกสิบห้าเหรียญกดให้หมดครับ เออ ไม่ไม่เปลี่ยนเป็นหนึ่งเปลี่ยนเป็นหนึ่ง โอเค ไป ไป สามไป ไปสอง ไปแล้วก็หนึ่งโอเคโอเคหมดแล้วครับหมดแล้วครับได้มาอีกสองก็รับให้หมดโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับผมไป ลุยโลดไอ้ลืมอันนี้ด้วย โอเคครับผมก็ตอนแรกเรามีอยู่เกือบหกหมื่นล้านเราได้เงินมา แปดพัน ล้าน ทำไมเราได้เงินมาน้อยจังเลยวะได้เงินมา แปดพัน ล้านครับผมแล้วก็แพ็คนักเตะอีกบานตะไทยเลยนะแพ็คนักเตะผมจะเรียงจากเอ่อเดี๋ยวจะไล่เปิดแต่พวกไฮไลท์แล้วกันเนาะเอาแค่พวกที่มันมีบวกบวกอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีไอคอน อ่ะ อ่าเรามีไอคอนสองซอง ดาร์ฟห้าสิบ ที เอส สองซองโอเค โอเค ดาร์ฟห้าสิบ ที เอส สองหรือสามวะ เออสองถูกแล้วสองถูกแล้วครับสองถูกแล้วแล้วก็ไอคอนสองซองว้าวเอาเรื่องอยู่นะไฮไลท์ของเราวันนี้ครับเอาเรื่องอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมีไอมันชื่ออะไรวะอ่ะอันนี้อยู่เจ็ดชิ้นครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน ได้ลุ้นบวกแปด ที ที แล้วบวกเจ็ดปีฮอตด้วยนะ กูขอดามห้าดามห้าสิบบวกสามกูดีใจ <laughs> ขอดามห้าสิบบวกสามก็ดีใจแล้วเปิดไปเลยเจ็ดชิ้นครับทีเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ ไก่กาละเล่มาก <laughs> เย้ย กูหวังกับกล่องนี้เหรอเนี่ยนี่กูหวังกับกล่องนี้เหรอเนี่ย โอ้โหมึงออกรางวัลสองอันสุดท้ายตลอดเลยนะ โอเคดับร้อยบวกสาม โอเคเก้าสิบบวกสี่โอเคมามาพอได้ไปวัดไปวาได้ครับมาเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับผมไปโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดของรางวัลกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันแปดสิบห้าบวกบวกสองถึงบวกสี่ อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ หวังแจ็คพอตได้นะเพราะว่ามัน scope แค่สี่ สี่ปี top ครับไปสามสิบเก้าชิ้นลุยเลยลุยเลยครับผมแบบรัวๆไป เออ ที เอส มา ที เอส มาเบอร์สิบสี่อังกฤษเฮนเดอร์สันมาเฮนเดอร์สันมา เอ้ยเฮนเดอร์สันบวกสองเองเหรอวะ <laughs> บวกสี่ก็ไม่ได้แต่เอามามามา ถือว่าโอเคครับสำหรับแพ็คแบบนี้ครับเออถือว่าโอเคสำหรับแพ็คแบบนี้มา ที เอส มาอีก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 ขอ ที เอส ขอ ที เอส อ่าเยี่ยมเดินมาเลยไอวีน ขอ ที เอส ขอ ที เอส ที เอส ซื่อ ที เอส ซื่อ เออ แอล เอช ก็ยังดีครับเฮ้ยเบอร์สิบดอกบาดอกบาบวกสี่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 บวกสามก็ยังดีโอเค หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบล้านไอ้เหี้ยดูถูกไม่ได้เลยว่ะแพ็คนี้ครับโอเคโอเค โอ้ยบวกสามก็ยังดีดีกว่าบวกสองครับโอเคดีดีเย่ดรอตบาร์ครับดีดีเย่ดรอตบาร์เก้าชิ้นไป โอเคใช้ได้ใช้ได้โอเค แอล เอช มาเบอร์สิบแปดหรือเบอร์สิบวะสเปนเหรอจอร์ดี้อัลบาครับ อ๋อดี้อัลบาบวกหกบวกสองไปเลยไป โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับมาครับผมมาลุยกันต่อครับผมก็เออเอาบวกสองถึงบวกสี่ก่อนแล้วกันนี้บวกสามถึงบวกห้าใช่ไหมเอาบวกสองถึงบวกสี่สองนี้ก่อนแล้วกันเก้าสิบบวกสองถึงบวกสี่ครับผม ไป เก้าสิบสี่ปีสี่ปี top เหมือนเดิมครับ โอเค แอล เอช ครับผมเบอร์สิบสี่โอบาเมยองบวกสี่มาบวกสี่หน่อย บวกสองโอเคโอเค กาก <laughs> กากจัง ถัดมาอ่านี้บวกห้าอันนี้การันตีบวกห้าเลยใช่ไหมอันนี้อันนี้ดับร้อยบวกสาม อันนี้ก่อนละกันการันตี ที เอส หกชิ้นครับ เปิดไปเลยไป ที เอส มันกว้างครับ เปิดไปเลย วิ่งมารองเท้าสีฟ้าเบอร์สิบเจ็ดเบอร์โอ้ยฮาแลนด์ปะเอ้ยฮาแลนด์น่าจะพอมีราคาอยู่นะผมว่าครับ ร้อยสี่สิบล้านโอเคกูเข้าใจผิดไปเอง <laughs> ฉันเข้าใจผิดไปเอง โอเคถัดมา เอ่อ เจ้านี่แล้วกัน อันนี้แล้วกันครับบวกสามถึงบวกห้าครับแปดสิบแปดบวกครับไปเปิดไปเลยสามชิ้นคละปีท็อปครับ แอล เอช เบอร์เก้าเหรอ อุรุกวัย เดสันคาวาอี้ ขอบวกห้า ขอบวกห้า เอดิสันครับ มึงเอาแบบ minimum มาเลยนะไอ้สัตว์ <laughs> ถัดมา อันนี้ อันนี้ครับปีร้อยบวกห้า เอาดาบร้อยบวกสามก่อนแล้วกัน ดาบร้อยบวกสามก่อนแล้วกัน บวกสาม ตอนนี้แพงสุดเท่าไหร่วะ วันไดบวกสาม ราคาก็ยังหลักหมื่นนะ ผมว่ากากสุดก็น่าจะหลัก น่าจะประมาณห้าร้อยล้านไป เปิดไปเลยไปครับ ดาบร้อยกว้าง เปิดไปเลย Come on โอเควิ่งมา อุ๊ย ผิวสีเบอร์เก้าลู ลูกากู บวกสามเท่าไหร่เอ่ย ลูคากู ลูคาคู โอเค เก้าร้อยสิบห้าล้าน ผมถือว่าไม่แย่นะ <laughs> กูต้องดีใจแล้วนะ ไอ้เหี้ย เก้าร้อยสิบห้าล้าน โรเมลูลูคาคู โอเคครับ ถัดมาที่ ไอ้เจ้านี้แล้วกัน ดาบเก้าสิบบวกสามถึงบวกห้าครับ ไป เก้าสิบบวกสามถึงบวกห้าไป โอเค แอล เอช เบอร์สิบเก้า เบลเยียม ใครวะ เดมเบเล่เหรอ โอ้บวกห้า โอ้โห เจ็ดสิบล้าน <laughs> แพงเกิน นับตัวเลขแทบไม่ไหว นี่เก้าสี่บวกห้า เก้าสิบ multi-class เก้าสิบ อ่า นี่เก้าสี่ เอานี่มันอันนี้ก่อน multi-class ครับ สิบเอ็ด คลาส เก้าสิบบวกห้า เปิดแม่งเลยสี่ชิ้น ขอ ที เอส ไป โอ้แต่มันสิบเอ็ด คลาสเลยสัตว์ ขอ ที เอส อ่ะปีฮอตก็ยังดีวะ <laughs> เบอร์สิบเก้า อิตาลี ซี บี โบนุชชี่ สองร้อยหกสิบห้า ล้านครับผม โอเค เก็บไป อ่า ตอนนี้เราเหลือ เราเหลือไฮไลท์ซะส่วนใหญ่แล้วนะ โอเคครับ เอ่อ ไอ้เจ้านี้แล้วกัน เก้าสิบสี่บวกห้าครับ ขอ ที เอส เหมือนเดิมครับไป เก้าสิบสี่บวกห้า สี่ปีท็อป หืม ดิบาร่าเหรอ สิบเก้า ยู ซี แอล บวกห้าเหรอ ก็พอได้นะ พอได้อยู่ครับ โอเค พอได้อยู่ครับ เก้าสิบสี่ ได้ rate ร้อย โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอ่อ ไอคอน ตอนนี้เราเหลือแต่ไฮไลท์แล้วครับ เหลือแต่ไฮไลท์แล้วครับ เอ่อ มี ยี่สิบ ที เอส คัดนักเตะ ห้าสิบบวกห้า แล้วก็ แล้วก็ไอคอน สองใบครับผม <laughs> เอา ยี่สิบ ที เอส ก่อน ยี่สิบ ที เอส บวกห้า ตอนนี้ราคาตัวแพงสุดวันได้ใช่ไหม ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย ราคาตอนนี้ประมาณ ห้าหมื่นสี่หมื่น ล้านนะ ก็ไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้หรอก กูชินแล้วไอสัตว์ เปิดดาร์ฟห้าสิบบวกห้าทีไรได้แต่แบบตัวแบบ ไม่เกินหมื่นล้านอะประจำครับ มีสองชิ้นเหรอ เปิดแม่งไปเลยแล้วกันสองชิ้นครับ ขี้เกียจล้ำลีล้ำไหลครับ ทีละชิ้นถ้าจะกากก็กาก ถ้าจะดีก็ดี เปิดแม่งไปเลยสองชิ้นครับ ขอตัวดีๆหน่อยเถอะนะ นะ การีน่าครับนะ กดตรงไม้โทรครับ จัดไปครับ กดเพื่อเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ แต่กดไปแล้วครับ กดไปแล้วครับผม โอ้ย โอ้โห ดีบาร่า ปาโลดีบาร่าบวกห้าน่าจะแพงอยู่นะ ผมว่าครับ อู้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบล้าน <laughs> แห้งเลยกู <laughs> สัตว์ แห้งเลยสัตว์ แห้งเลยกู แห้งเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยดูของฟานไดสี่หมื่นล้านไอ้เหี้ยเราเปิดมาสามพันล้านสามพันล้านนี่น่าจะอยู่ท้ายๆเลยแหละครับผมว่าน่าจะอยู่แบบเกณฑ์แบบเกณฑ์แบบ เกณฑ์แบบระดับอันดับสี่สิบถึงห้าสิบเลยแหละสองตัวเมื่อกี้ โอเคมาครับ icon pack icon pack ครับผมอันนี้คืออันนี้คือยังไม่ได้จำกัดตำแหน่งนะ คราวที่แล้วเราเปิดได้เฟอร์ดินานด์จากซองนี้แต่ผมคิดว่าเราคงไม่ดวงดีเหี้ยอะไรขนาดนั้นหรอกครับแบบว่า เอ้ยมึงจะเปิดได้แต่ดวงดีๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่หรอกมันก็คงเกณฑ์แบบคิดว่าน่าจะน่าจะออกมาตัวแล้วไม่เกินหมื่นล้านเหมือนเดิมครับขอแค่แม่งไม่ใช่ซีแมนก็พอลาลาสมันเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหมกูขอแค่ไม่กูขอแค่ไม่ใช่ซีแมนกูก็โอเคแล้วนะโอเคครับป่ะ โอเค icon pack ซองแรกครับผมซองแรกครับ จัดไปครับ เบอร์สิบแปดบราซิลเหรอ โซคราเตสเหรอเท่าไหร่เอ่ยโซคราเตสโซคราเตสห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบล้านอืมก็ ก็กลางๆนะผมถือว่าดีนะสำหรับผมอะปกติผมเปิดได้แย่กว่านี้ <laughs> ปกติผมเปิดได้แย่กว่านี้ครับโซคราเตสเหรอก็สำหรับผมก็โอเคนะผมโอเคนะอ่ะอาจจะไม่ดีมากแต่ว่าก็โอเคอะ โอเคครับโอเคโอเคสำหรับผมผมโอเคนะ <laughs> ปกติกูเปิดได้ สองพัน ล้านพันล้านอย่างเงี้ย โอเคมาสุดท้ายครับสุดท้ายครับผมสุดท้ายครับ forward and midfielder icon pack ครับก็คือจะไม่มีกองหลังอ่ะคือเราจะไม่มีโอกาสได้เฟอร์ดินานด์ครับคือจริงๆไอการไม่มีกองหลังเนี่ย จะว่ามันดีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกนะเพราะกองหน้ากับกองกลางตัวกากก็เยอะครับ <laughs> แต่ที่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มี จี เค เว้ย จี เค มันถูกครับ จี เค มันถูกครับ โอเคมา โอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับยังไงถ้าใครถูกใจฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับอย่างน้อยๆขอขอคนละไลค์แล้วกันนะแล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วย icon pack ซองนี้แล้วกัน forward and midfielder อันนี้ผมไม่ค่อยหวังอะไรมากนะไม่ค่อยหวังมากเพราะว่าคราวที่แล้วเราดวงดีไปแล้วแต่ถ้าดวงมันจะดีอีกเราก็ดีใจอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้หวังแบบอุ้ยขนาดนั้นครับโอเคป่ะ มันมีใครบ้างนะ ไอคอนใหม่ที่เป็นกองหน้ามีโรนัลดินโญ่เอสเซียน เอ่อซันเชส เอสเซียนกองกลางฮิโก้ซันเชส แล้วก็ดาวิดเตเซเก้ครับ ขอผมยาวๆถักเปียบราซิลมาเลยมา โรนัลดินโญ่แพ็ค โรนัลดินโญ่แพ็ค icon pack ครับผม forward บวก midfielder ครับ จัดไป เออโรนัลดินโญ่แพ็ค
Nope.
โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ กูไม่น่าเลย กูไม่น่าเติมเพิ่ม <laughs> อะไรแต่ก็โอเคครับ แต่ก็โอเค รวมๆก็ไม่แย่ รวมๆก็ไม่แย่ครับ รวมๆก็ไม่แย่ มันมาแย่แพ็ค <laughs> มันมาแย่แพ็คนี้แหละ โอเค ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม